ศาลาลายกำลังบูรณะโบสถ์อยู่โบสถ์เก่าสองร้อยกว่าปี
อ๋อครับ
อันนี้ฮะ ตาจะเดินทับผ่านมานี้ ผ่านมา แล้วก็มาพักที่นี่
ครับ
ก็บ่อน้ำพระเจ้าตากจะอยู่ข้างหลังนู่น มันนานแล้วก็กลบไปแล้ว
ตรงตรงนี้เป็นศาลาเก่าเหรอครับ
อันอันนี้เป็นโบสถ์เก่าฮะโบสถ์สองร้อยกว่าปี
เป็นโบสถ์อ๋อ
แล้วอันนี้มันจะสร้างใหม่ศาลาลายไป อาจารย์หลายอ่ะ
ครับ
เสียอันนี้บูรณะใหม่ เพราะว่า พื้นเก่านะอยู่ข้างในอันนี้มาปะใหม่ แล้วก็ตีฝ้า มุงหลังคาใหม่ก็จะมีจั่วอันนี้ลงมา แล้วก็จะทำให้เหมือนของของเดิม
ครับ ก็คือบูรณะใหม่แต่ก็คือจะให้เป็นทรงทรงเดิม
ครับ ของเดิมเลยฮะ
ครับผม
ของพ่อหลายอ่ะ
ครับ
บูรณะไป
ตรงนี้ใช้งบประมาณการบูรณะจากส่วนไหนครับ
ก็ทุนของวัดนะฮะ
ทุนของวัด
ครับ
มีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคช่วยเหลือ
ก็ น้อยมากฮะ
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ครับมีน้อยมาก เท่านั้น ข้างในเนี่ย มันจะเก่า
ครับ
แล้วเราเอานี่แปะฝาทับอีกช่อฟ้าอีกตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
นี่แล้วเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับครับ
ครับ ที่โบสถ์แห่งนี้วัดแห่งนี้ส่วนส่วนใหญ่มีผู้คนมาทำบุญหรือกราบสักการะ
มีฮะมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แต่ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
มีเรื่อยๆ
โบสถ์แห่งนี้อายุประมาณสองร้อยปีใช่ไหมครับ
ประมาณสองร้อยปีสองร้อยกว่าปีขึ้น
อ๋อ
แล้วที่แรกทรุดโทรมมาก ขึ้นไปแล้ว มาขึ้นใหม่ จัดงานมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ คาดว่าจะแล้วเสร็จอีกนานไหมครับ ตรงจุดนี้
ยังกะไม่ถูกทำกันเอง
ก็ แล้วแต่งบประมาณที่จะเข้ามา
งบประมาณใช่ฮะ
ก็คือยังขาดขาดงบประมาณก็คือมีก็เติมไปเรื่อย
ครับ ครับเติมไปเรื่อยๆ
ๆใจต่างๆในวัด
ก็อาศัยอาศัยเรื่องอะไรตอนวันพระเหมือนศาลาใหญ่
อ๋อ เวลามีผู้
ฮะ แล้วมันก็ไม่พอหรอก
ครับ
เพราะมันไม่พอเดือนไหนมันไม่พอขึ้นมาก็ชักเอาเงินของวัด เติม
ครับ
แล้วมาช่วงนี้มาช่วงนี้ด้วยคนมาทำบุญน้อย ก็ ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ก็อยากอยากให้มาทำบุญเยอะๆนะมาช่วย
ครับ ครับ
มาช่วยกันบูรณะโบสถ์เก่าทางศาลาลาย ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ทางวัดก็ไม่ไม่มีทุนมากอ่ะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ทางวัดก็ พักมาพวกนี้ก็ร่อยหรอละ <laughs> อาศัยเงินผ้าป่ากฐิน
อ๋อครับ